ความนิ่งเนี่ยนะมันก็เหมือนกับพื้นน้ำอ่ะ
ครับ
น้ำมันจะสะท้อนอะไรก็แล้วแต่มันต้องนิ่ง
อืม
ถ้าน้ำมีคลื่นเคยไปเที่ยวทะเลเนาะ
อาๆๆครับ
ทะเลที่มีคลื่นเยอะๆ มันสะท้อนอะไรได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
มันเคยมีคอร์สหนึ่งเนาะที่พี่เคยไปอบรมมามันเป็นเรื่องของการ express ตัวเองนะแสดงออกหมดเลยแสดงออกทุกอย่างเลยมันมีคนที่เข้าใจว่าต้องแสดงออกทุกอย่างเนี่ยก็กลับบ้านไปปุ๊บ2
อืมๆ ครับ อืม
อาทิตย์เลิกกับสามีเลย
แล้วมันจะทำให้เราเก็บกดไหมพี่
ความอดทนเนี่ยนะมันเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะในการที่ทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนา
ขันติ-โสรัจจะครับพี่เบนซ์เอามาใช้กับชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
ขันติสำหรับพี่ใช้มาตั้งแต่ตอนเป็นตำรวจแต่มาใช้หนักสุดๆจริงๆไม่ใช่ตอนเป็นตำรวจกลับกลายเป็นตอนที่ลาออกมาแล้ว
ครับ อา
แล้วก็มาทำโซเชียล
อืม อา
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเรียกว่าเชื้อของการที่ทำให้เราสามารถขันติได้
ครับ
นะมันต้องมาจากผู้คน
อา
คนอื่นๆเนี่ยทำให้เราแบบได้ฝึกขันติหนักมากนะ
จริง
แต่ขันติอย่างเดียวไม่พอนะบางคนขันติแต่ว่า
ครับ
กัดเคี้ยวเคี้ยวฟันืนะฉันอดทนนั้นเลย
อ ม ครับ
มันต้องมีประกอบคู่กัน
อืม
นะเพราะงั้นแล้วความขันติมันก็จะถูกแสดงออกมาเป็นพลังงานลบๆ
ครับ
ถ้าไม่มีความสงบงามความโสรจะเนี่ยความสงบเสงี่ยมเนี่ย
อืม
มา
อื
ควบคู่กันไป
ม
มันเป็นขันติเท้าซ้ายโสรจะเท้าขวาอย่างเงี้ยต้องเดินคู่กัน
อ๋อถึงว่าเขาเลยแปลคำนี้ว่าธรรมที่ทำให้งามใช่ไหมครับ
ใช่มันทำให้งามจริงๆเพราะว่าถ้าเราขันติก็ลองคิดดูว่าคนแบบอดทนอะแต่ว่า
อืม
หน้าอย่างเงี้ยอดทนนะ
อา
อดทนนะแต่ไม่งามเลย
อืม
ใช่ป่ะ คำว่างามนี่เราก็ต้องดูลึกเข้าไปอีกว่าคำว่างามจริงๆมันคืออะไร คืองามจริงๆมันคือความเป็นปกติที่สุดไม่ใช่แบบว่างามจนเวอร์
อา <coughs> อา
คนมาด่ามาว่ามากระทบเราอะไรเราแล้วเราก็ยิ้มรับอันนั้นก็
ครับ เออแต่ทำไมในทางพุทธเนี่ยเขาดูความงามธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความงามจากเรื่องขันติกับโสรัจจะครับ
อันนี้ต้องย้อนถามกลับไปว่าตัวเราเองเนี่ยเรามองความงาม ที่มันเกิดขึ้นภายนอกอ่ะมันจะมองได้นานแค่ไหน
อืม
ใช่ปะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องภายนอกมันไม่จีรังยั่งยืนแน่นอนสิ่งภายในก็ไม่ได้จีรังยั่งยืนเนาะแต่สิ่งนี้มันอยู่กับเราแล้วคงที่คงสภาพกว่านั่นคือเรื่องของ
อืมๆ ครับ อืม
value ในใจเราใช่ปะถ้าเราเป็นคนสงบเสงี่ยมงามเรางามทุกช่วงวัย
อา ครับ อ
เรางามทุกืวัยงามทุกการแต่งกายถูกป่ะ
ม ลึกซึ้ง <chuckles> อา
ถ้าแบบว่ามีเด็กคนนึงที่เล็กๆก็ยิ้ม
ๆครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสงบพูดจาดีนู่นนี่นั่นมีความอดทนยิ้มสู้ทุกปัญหา
อา อืมๆๆ อื ม
โตเป็นสาวมาก็ยังคงแบบเดิมพอเป็นวัยทำงานวัยกลางคนก็ยังเป็นแบบเดิมเป็นคนชราก็ยังเป็นแบบเดิมผู้หญิงคนนั้นจะแวดล้อมไปด้วยคนแบบไหนใช่คนที่เห็นเขาแบบนี้ก็จะพูดถึงเขาไม่ได้พูดถึงว่าความสวยหรอกแต่จะพูดถึงเขาในแง่ของ
อา อืม อ๋อมันงามทุกช่วงวัย อืม
การอยู่ด้วยแล้วพลังงานดีจังเขาสงบจังเขานู่นนั่นแล้วมันงามทุกช่วงวัยอย่างที่พี่บอก
อาอาๆภาษา สมัย ครับ
ใช่ป่ะแต่ว่าถ้ารูปลักษณ์ภายนอกอ่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปลี่ยนแล้วนะ
อา
เราไม่ได้ว่าสุภาพสตรีนะแต่ว่าผู้หญิงบางคนน่ะอยู่นอกบ้านหน้าหนึ่ง
แก่เหี่ยว <laughs> อา อา
ตื่นมาหน้าหนึ่งนะใช่ป่ะ
อาจริงๆพี่ <chuckles>
บางครั้งบางทีเนี่ยเราเจอผู้หญิงที่เราเคยเห็นสวยๆน่ารักน่ารัก
อา
อยู่บ้านเฮ้ยคิ้วหายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
<laughs> อาๆ
ความรู้สึกตรงนั้นไม่คงที่เลย
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าความงามที่มันอยู่ในใจสิ่งที่มันเป็น value ติดอยู่กับตัวเราเนี่ยมันคงที่แล้วมันทำให้
อื ม ครับ อืม
เขาเรียกว่าอย่างที่พี่บอกไปใช้คำว่างามทุกช่วงวัยงามทุกการแต่งกายด้วยครับผม
อาๆๆ อาแล้วอย่างงี้ถ้าต่อเนื่องจากพี่เมื่อกี้เลยที่บอกว่าถ้าคนมาด่ามาว่าใช้ธรรมะขันติโสรัจจะนี่ยังไงครับ
ครับ ถ้าเรารู้หลักธรรมนี้นะแล้วเราใช้อยู่ในใจอ่ะก็คือการนิ่งเข้าไว้อะแหละ
อืม อืม
นะมันจะมีหลายๆหลายๆคำที่เป็นคำเขาเรียกว่าเป็น quote หรือว่าเป็น wise word
ครับ
นะภาษาไทยเรียกคำคมเนาะ
อา
สงบสยบเคลื่อนไหวเคยได้ยินไหม
อา
คือมันคือความสงบเนี่ยมัน
ครับ
สยบความเคลื่อนไหว
อาๆ
อะไรอย่างเงี้ยคือคนที่มองเข้ามาก็เห็นเราแล้วก็รู้สึกว่าโอ้คนนี้มัน extraordinary มัน
อืมๆ
เฮ้ยมันไม่ธรรมดาเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อา แม้จะโดนแบบว่าอะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ยซึ่งพี่ใช้บ่อยมากเพราะว่าแน่นอนเราทำโซเชียลมีเดีย
ครับ อืม
ในยุคที่คนเนี่ยเข้ามาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอิสรภาพทางการแสดงออกอ่ะมันเยอะจนมันไม่มีการควบคุมใช่ป่ะเราจะไปควบคุมทุกคนก็ไม่ได้พี่เคยอยู่ช่วงหนึ่งที่ยังรู้สึกว่ายังใหม่กับเรื่องนี้แล้วก็หวั่นไหวมากกับความคิดเห็นความอะไรอย่างเงี้ย
การแสดง ใช่ ครับ อืมๆ
จนกระทั่งว่าพี่พอดีมีโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ดี
ครับ
ท่านก็แนะนำมาว่า
อืม
ขันติอย่างเดียวไม่พอต้องโสรจะด้วย
อา
เราก็เคยศึกษานักธรรมตรีเคยศึกษาอะไรอย่างนี้มาเนาะเราก็เลยรู้ว่าโอเคใช่มันใช่เลย
ครับ ครับ อืม
มันใช่เลยคือเราขันติอย่างเดียวไม่พอมันไม่ใช่สงบเสงี่ยมแบบยอมแพ้นะ
ครับ
มันคือแบบว่า so what <laughs> ก็แบบว่า so what
เฮ้ยแต่ผมเป็นครับพี่ช่วงแรกคือเหมือนพี่เลยตอนมาทำคอนเทนต์อะช่วงแรกเราไปชอบไปอ่านคอมเมนต์ไง
อืม อืม
แล้วก็แบบพอมันมี แบบไม่ดีมาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกแย่มากเลย
อืม
เออแล้วพี่จัดการมันยังไง
ไม่ต้องถามเลยว่าทำใจยังไงเพราะพี่ไม่ทำใจ
อา
พี่เข้าใจ ว่าคนมันก็เป็นแบบนี้แต่พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วการที่เรามีขันติโสรจะเนี่ยความนิ่งเนี่ยนะมันก็เหมือนกับพื้นน้ำอ่ะ
อืม ครับ
น้ำมันจะสะท้อนอะไรก็แล้วแต่มันต้องนิ่ง
อืม
ถ้าน้ำมีคลื่นเคยไปเที่ยวทะเลเนาะทะเลที่มีคลื่นเยอะๆมันสะท้อนอะไรได้ปะไม่ได้ถ่ายรูปออกมาก็คือฟ้าแล้วก็ทะเลขึ้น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 ไม่เห็นอะไรเลย
อาๆๆครับ ไม่ได้ <chuckles> ครับ
แต่ลองว่าน้ำทะเลมันนิ่งดิมันสงบดิเราถ่ายรูปไปมีเรือมีเกาะมีอะไรมันสะท้อนน้ำเหมือนกันฉันืใดฉันนั้นเราจะสะท้อนให้คนที่เขามากระทบเราได้เห็นตัวเอง
อืม อ ม ครับ อืม
ได้ระลึกตัวเองหรือเราเองเนี่ยได้เห็นเขาในมุมที่มันนิ่งขึ้นกว้างขึ้น
อืมๆ อืม
เราจำเป็นจะต้องนิ่งและธรรมะที่ข้อที่ว่าขันติโสรจะเนี่ยมันไม่ใช่นิ่งเฉยๆ
อืม ครับ
แต่นิ่งเพื่อยังประโยชน์อะไรถ้าประโยชน์ของเราคือการสะท้อนกลับการนิ่งสะท้อนกลับเขาได้
อา อา
ถ้าเรานิ่งเพื่อที่จะเรียนรู้เขาสะท้อนเขาได้ลึกมากขึ้นการนิ่งก็ทำให้เรามองเห็นเขาได้ลึกมากขึ้นได้
อืม
บางครั้งบางทีเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นเวลาที่พี่นิ่งมากๆแล้วพี่เห็นคน มาด่ามาว่ามาอะไร
ครับ
พี่ไม่ได้เห็นแค่คำด่านะ พี่จะเห็นถึงอดีตของเขาบาดแผลของเขาการเลี้ยงดูการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
ถ้าเรามีเมตตาพอสะท้อนกลับไปด้วยคำบางคำให้เขาได้คิดได้พิจารณาว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือผิดยังไงพี่ว่าตรงนี้เป็นกุศลมันช่วยคนได้
อืม อาๆก็คือไม่ได้นิ่งเฉยๆบางเม้นต์เนี่ยก็อาจจะมีการตอบ
ครับ ก็ต้องตอบโต้ไม่มันไม่ใช่ตอบโต้เชิงแบบ
อา
positive negative นะ
อาครับ
อาจจะตอบโต้แต่ว่าไม่ได้ตอบโต้คือพี่ไม่ได้ตอบโต้ทุกอันอยู่แล้วมันต้องคู่ควรนิดนึงอะที่แบบคนนี้เราช่วยเขาได้คนนี้เขาแค่เข้าใจผิดอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยพี่ก็จะตอบกลับ
อืมๆๆครับ อาๆพอมีตัวอย่างไหมพี่ที่แบบสักอัน
โอ้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะ
<laughs>
บางคนก็แบบว่าคือด่าเรื่องการเป็นตำรวจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด่าเรื่องนิสัยสันดานเราซึ่งไม่ได้เกี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบกลับไปง่ายๆว่า
อาๆๆ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์ อา ครับ
มันไม่ใช่คือไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นตำรวจเราจึงพูดแบบนี้แต่มันเป็นเพราะว่า
อืม
เราจริงพอ
อืม
เรารู้ความจริงเรารู้ว่าความจริงเป็นอย่างนี้เราเลยพูดอย่างนี้
ครับ เฮ้ยบางคนน่ะมันมาคอมเมนต์ด่าเรานะ
อืม
แล้วมันก็ลืมแล้วแต่เราอะไปเก็บเอามาคิด <chuckles> ใช่เอามาคิดทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ถูกต้องเลย ก็พี่เคยมีประสบการณ์หนึ่งคือมีคุณป้าคนหนึ่งแล้วกันเนาะ เขาเจอพี่ในสัมมนาใช่ป่ะแล้วเขาก็บอกว่า
ครับ
นี่ผู้กองเบนซ์ใช่ไหมทำไมเดี๋ยวนี้ป้าไม่เห็นเพจผู้กองเบนซ์เลยพี่ก็ลองไหนป้าเดี๋ยวผมดูให้ปึ๊บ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 ไป
อา
search ปั๊บเฮ้ยคนนี้โดนทีมงานกูบล็อกไปนี่หว่า แสดงว่าจะต้องเคยด่าอะไรกูบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยื
<laughs> อา อ ม
เรา get อะเรา get ว่าคนที่ด่าก็ด่าไปงั้นแหละ
อืมๆๆครับ
ด่าไปเฉยๆไปงั้นแหละเขาไม่ได้มาจงเกลียดจงชังอาฆาตแค้นอะไรเรา
อืม
แล้วพี่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องทางแบบ
อืม
ก็คือเคยมีที่ปรึกษาเนาะแล้วที่ปรึกษาก็บอกว่าอันนี้ต้องปกป้องชื่อเสียงก็ต้องดำเนินคดี
ครับ
หลายๆครั้งที่โดนด่าเสียหายเกินไปดำเนินคดีเชื่อไหมว่าดำเนินคดีไป30กว่าคนนะ
อืม อืมๆ ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่จำไม่ได้หรอกตัวเองด่าอะไรไปจนกระทั่งว่ามีเอกสาร
อา อา
แล้วก็ที่ทีมงานเราแคปไว้อะเขาไม่เคยพิมพ์คำนี้
อาๆๆ <chuckles>
มันจะไม่เคยพิมพ์ได้ยังไงล่ะทีมงานผมจะไปตัดต่อทำไมล่ะใช่ไหม
เออ มีหลักฐาน <chuckles> เออ
เขาก็อย่างที่โบนัสบอก
ครับ
อันนี้พี่เข้าใจเลยว่าคนด่าก็ด่าไปงั้นอะด่าแล้วก็ทิ้งไป
อืมๆเออแล้วผมก็เคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอะท่านเคยบอกว่าขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง พี่เบนซ์เข้าใจหรือช่วยขยายความคำนี้ให้หน่อย
อืม ต้องเข้าใจคำว่าตบะ ตบะแปลว่าย่าง นะย่างอะไรย่างกิเลส
อา
ย่างรักย่างโลภโกรธหลงเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีความอดทนเราก็จะเห็นว่าอย่างทุกวันนี้มันมีข่าวนู่นนี่นั่นมันเกิดจากการอะไรถ้าเราภาษาชาวบ้านก็บอกตบะแตก
อืมๆๆ อาเอออาๆ
เพราะอะไรอะไรคือตบะแตกก็เพราะว่าคุณทนไม่พอคุณอดทนต่อสิ่งเร้าไม่พอมันก็เลยเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่า
อืม อืม อืม
ขันติเป็นตบะอย่างยิ่งก็คือมันเป็นอุปกรณ์
อืม
นะในภาษาบาลีถ้าเราเรียนบาลีเนี่ยมันเป็นกรณะ
อาๆ ครับ
มันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราเนี่ยมีตบะ
อื ม
ความอดทนนี่แหละสำคัญที่สุด
อืม อืมอืมเมื่อกี้ได้ยินพี่บอกว่าเออจริงๆในยุคเนี้ยที่มันมีข้อมูลข่าวสารหรือข่าวเสียๆเยอะเงี้ยครับเราจะฝึก
เนาะ
เรื่องขันติโสรัจจะยังไงได้บ้าง
พี่มองว่าก่อนที่จะฝึกขันติโสรัจจะเนาะมันต้องรู้ก่อนว่าขันติโสรัจจะเนี่ยเป็นคุณธรรมของคนที่อยู่ในสภาวะแบบไหน
อ่า
คนปกติธรรมดาไม่ถูกกระทบโอกาสที่จะได้ใช้ขันติโสรัจจะก็น้อยแต่คนที่อยู่ท่ามกลางผู้คนท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆแล้วถูกกระทบโอกาสที่จะใช้ขันติโสรัจจะเนี่ยก็มากนะแต่ว่าเมื่อกี้คำถามของเราคือว่าเราจะฝึกได้ยังไงใช่ป่ะจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันก็ได้ฝึกกันอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราละเลียดกับมันนิดนึงนะตื่นเช้ามาไม่ได้กินข้าวตามเวลาต้องขันติไหม
อ่าฮะ <coughs> อืม ใช่ อ่า อืม อ่า
บางคนเนี่ยพอมีขันตินะแต่ไม่งาม
อ่าอ่า
ถูกป่ะคือแบบว่าหิวข้าวปุ๊บหน้าเสียแล้วอาการออกเพื่อนพี่มีอยู่คนนึงคนวัดนะ
<chuckles> ใช่ใช่ ครับ
เป็นคนวัดนะแล้วแบบหิวข้าวไม่ได้
<chuckles> อ่า
คือเป็นคนดีน่ารักมากไม่อยากบอกชื่อเลยเดี๋ยวเขารู้กันหมดนะแต่ว่าขอแซวเขานิดนึงแล้วกันเขาเป็นพี่คนนึงเป็นเพื่อนคนนึงที่พี่นับถือมากแต่ว่าพี่แบบ
<laughs> อ่า ครับ
จะใช้คำว่าขาดความนับถือก็ไม่เชิงแต่ว่ามันติดอยู่ในใจเรื่องเนี้ยพี่เคยไปปีนเขากับเขา
อ่า อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าวันนั้นน่ะมันเวลากินข้าวของเขาคือเที่ยงแต่ตอนเที่ยงเรายังอยู่ยอดเขากันอยู่เลยเรายังลงมากินที่แคมป์ไม่ได้
อืม อืม อืม
ไปต่างประเทศกัน
ครับ
เชื่อไหมว่าจากยอดเขาลงมาถึงแคมป์อ่ะ <coughs> ประมาณชั่วโมงกว่าๆเขาไม่พูดกับพี่เลย
<chuckles>
พี่ก็เป็นอะไรอ่ะเราสงสัยในใจเป็นอะไรเขาบอกอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
อ่า
ผมไม่พร้อม
อา
พอเขากลับมาถึงแคมป์ปุ๊บเขากินข้าวปุ๊บอารมณ์ดีแบบเดิม
อ๋อ <chuckles>
เขาไม่ได้ว่าเราสักคำนะแต่สิ่งที่เราได้รับมามันกระทบจิตใจเรามาคือคนนี้โมโหหิวนี่หว่าคือหิวแล้วอย่าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
ก็ย้อนกลับมาที่เรื่องที่เราคุยกันว่า เราเนี่ยต้องใช้ความขันติโสรจะในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะบางคนมีแต่ขันติ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
นะไม่มีโสรจะ
อืมอย่างพี่เมื่อกี้ก็คือมีขันติแต่ว่า
ขันติก็จริงอ่ะ ใช่แต่โสรจะไม่มีเลย
<laughs> อาอาอา
ใช่ป่ะอันนั้นคือแบบตัวอย่างที่ซอฟต์มากๆเลยนะคือแบบเขาแค่ไม่อยากคุยด้วยอย่าเพิ่งคุยปรากฏว่าเนี่ยเรายังติดอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้หลายปีแล้วนะ
อืมอืม อา อืมอืม
แล้วเคยมีไหมเพื่อนที่แบบว่าเวลาหงุดหงิดอะไรห้ามแตะตัวเคยเจอไหม
เออใช่ๆๆ
เคยเป็นคนแบบนั้น พี่เคยเป็นคนแบบนั้นถ้าพี่หงุดหงิดอะไรปุ๊บอย่ามาแตะตัวแตะตัวปุ๊บเนี่ยจากเรามีหนึ่งคู่กรณีเนาะเราหงุดหงิดเรื่องอื่นมาพอเพื่อนมาแตะตัวปุ๊บเราปัดมือเพื่อนออกเรามีอีกคู่กรณีทันทีสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวเพื่อนเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้นี่แม่ง
อืม ครับ อืมๆ อืม อืมๆ
ไม่ปกติ
อาๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยมันงามไหมล่ะไม่งามใช่ป่ะเราถ้าจะฝึกอ่ะไม่ต้องไปหาฝึกที่ไหนหรอกเราโดนกระทบโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะขอแค่ว่าเราระลึกอยู่ในใจว่าอินพุตลงไปเลยว่าเราต้องมีขันติโสรจะนะถ้าเราอยากที่จะเป็นพลังงานที่ดีทั้งของตัวเองและของเพื่อนรอบตัวอะไร
อืมๆ ครับ อืมๆๆ ใช่ ครับ เมื่อกี้จากที่ฟังพี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆขันติมันอาจจะฝึกไม่ยากมากแต่ไอ้โสรัจจะเนี่ยเออเมื่อกี้อยากให้เท่าที่พี่เคยบอกว่าเคยเป็นคนที่ไม่มีโสรัจจะพี่ขัดเกลาหรือฝึกตัวเองยังไงบ้างครับมีคำแนะนำไหมอา
พี่จะมีหลักสำคัญของพี่เลยที่เป็นคือพี่แบบค้นหามาตลอดแล้วก็พยายามตอบคำถามตัวเองตลอดว่าอันนี้บาปไหม อย่างเงี้ยบาปไหม
อืม อืม
อย่างเงี้ยผิดศีลไหมอย่างนี้บาปไหมจะค้นหาอย่างเงี้ยตัวเองตลอดเวลาจนมาเจอหลักหนึ่งไม่รู้ว่าศาสนาอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ศาสนาพุทธเนี่ย
ครับ อืม
นะพี่เจอหลักหนึ่งคืออะไรก็ตาม การกระทำใดก็ตามคำพูดใดก็ตามความคิดใดก็ตามที่จะนำพาความเดือดร้อนมาให้เราและคนอื่นในภายหลัง
ครับ อืม
นะแม้ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่สำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าสิ่งนั้นนะไม่ควรทำจะเรียกว่าบาปเรียกว่าทุกข์ก็แล้วแต่ทุกข์อาจจะเป็นเรื่องของผลเนาะแต่บาปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระทำเนาะ
อา ครับ อืม
อันนี้แบบตื้นๆนะแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆอะไรก็ตามที่มันจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังอ่ะเราจะไม่ทำพี่จะระลึกอย่างนี้ตลอดเวลา เนาะเพราะฉะนั้นแล้วโสรจะเนี่ยมันเข้ามาพี่ไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันจะต้องมีโสรจะไม่ใช่แต่เรารู้ว่า
อืม อาๆๆ
มันสรุปรวมแค่เนี้ย อะไรที่มันเดือดร้อนในภายหลังอย่าทำกับการที่เราฝึกขันติโสรจะเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราอดทนแต่เราไม่สงบเสงี่ยมไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรถ้าพูดให้ง่ายคือคีปลุกอ่ะ
อืม อาๆๆ
ไม่คีปลุกไม่อะไรอย่างเงี้ยเราไปสะบัดใส่คนสักคนหนึ่ง
อืม
นำพาความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังไหม
อ
นำพาทันืทีใช่ป่ะบางครั้งบางทีนำพาทันทีด้วยซ้ำเนี่ยไม่ใช่แบบว่านำพามาภายหลัง
ม ครับ อืมๆๆ
พี่ใช้หลักการนี้มันจะครอบคลุมพอสมควร
อาๆ
แล้วพอเรามองย้อนกลับไปอ่ะดีนะที่เราไม่แสดงอารมณ์แบบนี้กับเขาออกไปนู่นนี่นั่นตรงเนี้ย
อืมๆๆ อืม
มันคือเราไม่ได้หยิบมาหรอกว่าฉันจะโสระจะไม่ใช่แต่เราใช้วิธีนี้
ครับ อา
วิธีในการแบบว่าอะไรเดือดร้อนภายหลังเราไม่ทำเดี๋ยวมันก็เป็นอ๋อนี่มันโสระจะนี่หว่า
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้
ม ครับ
ก็ถ้าถามว่าฝึกยังไงอ่ะ
อาๆ
รู้ตัว
อืม
ฝึกรู้ตัวว่าเฮ้ย ถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นแรกๆมันไม่ได้หรอกนะจะทำไปนานๆเข้าอะไรที่มันทำนานๆซ้ำๆย้ำๆเนาะ
อาๆอะฮะ อืมๆ
พี่จะแปลเล่นๆนะอะไรที่เราทำแบบว่า บ่อยๆเนี่ย
ครับ
ในหลักการในหลักความสำเร็จนะของพระพุทธเจ้าเนาะก็จะมีอะไรนะอิทธิบาท4ใช่ไหมอิทธิแปลว่าความสำเร็จนะบาทะปาทะก็คือฐานแห่งความสำเร็จ4ประการก็จะมีอะไรอ่ะ
อาๆครับ ครับ อืม <coughs> ครับ ฉันทะ
ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา
มังสา
แปลแบบนี้บอกก่อนว่าไม่ถูกนะแต่พี่แปลให้ตัวเองเข้าใจ
อา อา
นะคือ ฉันทะก็คือเราชอบเราหยิบมาแล้วโอเคฉันจะ
ๆครับ
อดทนขึ้นฉันจะ
อืม
นิ่งขึ้น
ครับ
นะฉันทะชอบวิริยะก็ลงมือทำ
อา
นะจิตตะโฟกัสเอาจิตตามเนี่ยเราต้องตามรู้ตาม
อืมๆ
track ตลอดแล้วทำแบบนี้บ่อยๆวิมังสาเนี่ยพี่แปลเล่นๆนะต้องย้ำอีกทีวิเนี่ยพี่แปลว่ายิ่งมันคือขั้นกว่านะมังสาแปลว่าเนื้
อาๆ อา อืม
อยิ่ง
อืม
ก็คือทำยังไงให้มันเนื้อยิ่งล่ะ
เหนื่อยอยู่
ทำบ่อยๆสิ่งที่เป็นน้ำอ่ะสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันถูกเดรนออกไปเหลือแต่สิ่งที่เป็นเนื้อไว้
อา อ๋อ อา อา
เราทำบ่อยมากพอจิตตะตามรู้ตามดูตามแก้ไขตัวเองมากพอเดี๋ยวมันจะเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยของเราเองเนาะก็ต้องถ้าจะฝึกก็ตามรู้ตัวดีๆแล้วกัน
อืม เมื่อกี้พอผมฟังแล้วผมคิดตามผมรู้สึกว่าเอ้ยคนสมัยนี้มันก็อาจจะมีบางคนที่เขาเชื่อว่าเฮ้ยถ้ารู้สึกยังไงควรจะ express หรือแสดงออกมาอะไรเงี้ยครับมันจะขัดกับหลักโสรัจจะไหมพี่
พี่มองแบบนี้นะถ้าเกิดว่ารู้สึกยังไงแล้วต้องแสดงออกกันหมดเนี่ยนะ
อา
โลกแม่ง
<laughs> จริง
อยู่ไม่ได้
เออ
นะก็ย้อนกลับไปหลักการเดิม เดือดร้อนไหมล่ะ ถ้าแสดงออกทันทีนำพาความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังไหมล่ะ
อืม ครับ อืม
ถ้านำพาความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังต้องคิดเยอะๆ
อ
แต่ถ้าแสดงออกไปืปุ๊บไม่นำพาความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังแน่ๆทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น
ม ครับ
ก็แสดงออกไปไม่ว่าแต่ จา
ประสบการณ์
<laughs> กชีวิตเนาะจากประสบการณ์เนาะ ไม่ต้องแสดงออกทั้งหมดหรอกนะมันยิ่งแสดงออกเนี่ยมันก็
อืม
<laughs> ยิ่งจะดึงดูดอะไรต่างๆเข้ามานะไม่จำเป็นจะต้องแบบบอกทุกอย่างแสดงออกทุกอย่างรู้สึกแล้วฉันก็พูดไป
อาๆครับ อืมๆ
มันเคยมีคอร์สหนึ่งเนาะที่พี่เคยไปอบรมมามันเป็นเรื่องของการ express ตัวเองนะแสดงออกหมดเลยแสดงออกทุกอย่างเลยมันมีคนที่เข้าใจว่าต้องแสดงออกทุกอย่างเนี่ยก็กลับบ้านไปปุ๊บ2
อืมๆ ครับ อืม
อาทิตย์เลิกกับสามีเลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นภัยของมันปะ
อาๆ
มันก็ไม่ใช่ดี
แล้วมันจะทำให้เราเก็บกดไหมพี่
พี่มองว่าการเก็บกดเนี่ยมันเป็นอีก layer หนึ่งนะการที่เราเก็บไว้ใช่ป่ะการที่เราเก็บไว้แล้วเราเข้าใจมัน
อา อา
พี่ว่ามันไม่ทำให้เราเก็บกดแต่ถ้าเราเก็บไว้แล้วเราไม่ได้เข้าใจมันเราสะสมมันเป็นความแค้นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าอันนั้นนะคือทางไปของการแสดงออกผิดๆเนาะ
ครับ อืม
เราควรที่จะรู้ว่าต้องแสดงออกอะไรและรู้ว่าสิ่งที่เราเก็บไว้เนี่ยนะมันเพราะอะไรมันมีเหตุผลอะไรนะถ้าหลักการของเราคือว่าเราไม่อยากเดือดร้อนอ่ะ
อืม อาๆๆ
พี่ว่า ไม่รู้สิพี่อันนี้ประสบการณ์ไม่ใช่หลักการเนาะ
อา ครับ
พี่คิดว่าพี่ก็เก็บหลายอย่างนะแต่สุดท้ายแล้วพอเก็บปุ๊บก็ทำความเข้าใจมันว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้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 ชีวิตมันก็เลยเครียดน้อย
อืมๆ อืม <chuckles>
ทุกวันนี้เครียดแต่เรื่องอะไรอะเรื่องแม่เรื่อง
ครับ <chuckles> อาๆ
น้องไม่ได้เครียดอะไรมากนะคือแบบเป็นห่วงเขาแค่นั้นเอง
อืมๆ ครับ
เรื่องเครียดอื่นๆไม่ค่อยมี ครับ
เออแต่พอนึกถึงหลักธรรมข้อนี้จริงๆที่เราเห็น คนสมัยนี้เขา ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยเนาะบางทีเขาอาจจะเป็นเพราะหลักธรรมข้อนี้ที่อาจจะไม่ได้ฝึกจนกล้าแกร่งไหมครับ
ไม่เข้าใจมันมากกว่า
อืม
ไม่เข้าใจว่าเราอดทนไปเพื่ออะไร
อืม
ไม่เข้าใจว่าเราจะสงบงามไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยถ้าเขาเข้าใจ
อืม
purpose ของมัน เขาจะรู้ว่า ควรจัดการมันยังไงแล้วจริงๆแล้วมนุษย์ที่อดทนมนุษย์ที่แข็งแรงมนุษย์ที่เสงี่ยมงามเนี่ย ผลดีมันเกิดขึ้นในภายหลังแน่นอน
อา
เนาะมันไม่ทำให้เดือดร้อนแน่ๆ
มีผลดีอะไรที่พี่คิดว่าเฮ้ยมันเห็นชัดเจนบ้างครับจากหลักข้อเนี้ย
ตัวอย่างตัวพี่เองเอาผลแบบง่ายๆเลยเนี่ยคนก็จะมองว่าพี่แกร่ง
อาครับ อา
สายตาคนก็จะมองว่าเราแกร่งอะไรเงี้ยแต่เราก็นึกในใจกูไม่ได้แกร่งกูแค่ไม่สน
อืม อา
<laughs> กูแค่ไม่สนไม่ได้แกร่งเท่าไหร่เจอเขาพูดแรงๆก็คิดเหมือนกัน
<chuckles> เออๆครับอืม
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้สน
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างง่ายๆอ่ะเราเจอคนที่ชอบโวยวายกับเจอคนที่แบบนิ่งๆสงบๆเราอยากคุยกับคนแบบไหนเราอยากืดีลกับคนแบบไหนใช่ป่ะอันนี้แบบตัวอย่างเห็นง่ายๆใช่
อืมๆครับ อ ม อืมๆๆเราก็อยากจะเข้าหา คนที่รู้สึกสงบเย็นน่ะ
ใช่แล้ว
มากกว่า
ความอดทนเนี่ยนะมันเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะในการที่ทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนา
อ
เพราะเราต้องอดทนื
ม
เราต้องเรียกว่าอะไรต้องต่อสู้
ครับ
กับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของกิเลสเนาะรักโลภโกรธหลงเนี่ยชัดเจนมากเลยถ้าไม่ใช้ความอดทนเนี่ยเราเอาชนะกิเลสพวกนี้ไม่ได้เนาะอย่าว่าแต่กิเลสหยาบๆพวกนี้เลยกิเลสตัวที่แบบว่า
อา อืม
ตัวที่แบบง่ายๆที่เกิดขึ้นอ่ะไอ้อะไรนะนิวรณ์5ประการอ่ะ
อาครับ
ใช่ป่ะพวกอะไรอ่ะยึดติดคิดลบขี้เกียจฟุ้งซ่าน
อา
สงสัยอะไรพวกนี้นะถ้าเราไม่อดทนเนี่ยนะไม่อดทนต่อสิ่งต่างๆสิ่งเร้าต่างๆหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ย เราบางครั้งบางทีเราไม่อยากทำอะไรก็นอนแม่งไปเลยอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม <chuckles>
มันประกอบกัน
อืม
ธรรมะของพระเจ้าอ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดกันจริงๆเนาะ
ครับ
เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าแม่น้ำสายไหนสำคัญเพราะทุกสายมันไหลลงทะเลเหมือนกันหมด
อืมๆ ผมนึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างเรื่อง สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยุติธรรมดีอะผมรู้สึกว่ามันก็ฝึกอาจจะไม่ยากแต่ถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่มันรู้สึกไม่ยุติธรรม
อืม อืม
เราจะนำหลักขันติ-โสรัจจะมาใช้ได้ยังไงบ้าง
พี่จะบอกแบบนี้ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเนี่ยมันก็สามารถใช้ความขันติได้หมด
อืม
ถ้ายุติธรรมแล้วขันติมันไม่แก่กล้านะ
อ๋อ
มันไม่อุกฤษนะ
อาๆๆใช่
ถูกป่ะแต่ถ้าเราเจอสิ่งไม่ยุติธรรมแล้วเราสามารถอดทนได้อะ
อืม
แหมอุกฤษเหลือเกินนะ อันนี้เราพูดในสายคนไม่ใช่ว่าพราวตัวเองหรอกมันพูดในสายของคนที่แบบมันอยากจะฝึกตนน่ะ
อ
นะอยากจะฝึกอยากจะขัดเกลาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไปเจออะไรที่มันทนได้ก็ทนโอเคทนไม่ได้ก็ต้องทนเนี่ยโอ้โหเนี่ยผลของมันนะอุกฤษมากนะ
ืม อือๆๆ อืม อืมๆๆ
เราไม่รู้หรอกเพราะพี่ ก็ยังไม่ได้ให้คนเก่งอะไรขนาดนั้นอะไรทนได้พี่ก็ทนอะไรทนไม่ได้พี่ก็บางทีก็ต้องมีต่อต้านบ้างนะตามปกติมนุษย์นะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาใช่ป่ะ
อาๆ อาๆ ครับ <chuckles> อืม
ถ้าถึงจุดหนึ่งก็คิดว่าน่าจะต้องได้มีโอกาสใช้ความอดทนมากกว่านี้
อาๆโอ๊ยพอพี่พูดแล้วผมนึกถึงคำหนึ่งตอนผมบวชครับมันจะมีคำ
ครับ
ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ
โอ้เยี่ยมเลย
เป็นเพื่อจะเป็นพระแท้อะไรเงี้ย ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออ
เอาอันนี้ดีนะอันนี้ดีเห็นไหมเริ่มจากอะไรฝึกตน
ใช่
นะแล้วก็อะไรต่อนะ
อืม ทนหิว
ทนหิวเห็นไหมทนมาแล้วใช่ไหม
<chuckles> เออ
แล้วก็บำเพ็ญตบะ
ใช่ๆอืม
วันนี้อดทนหมดเลยเนี่ย มันคืออะไรทนอดทนฝึกตน
อด ฝึกตน
ฝึกตนนี่ก็คน
ทนหิว
ทนแรกๆ
ครับอืมอืม
ใช่ไหมทนหิว แล้วก็นี่ก็คือ
<laughs> level เริ่มแบบ
เริ่มแบบขั้นกลางเลเวล แล้วก็สุดท้ายบำเพ็ญตบะโอ้โหนี่สุดยอดเลยเนาะ
บำเพ็ญตบะ ใช่
มันก็เป็นเลเวลของมัน3อย่างนี้ที่บอกมาก็คือความอดทนนั่นแหละ
ถ้าอยากจะฝากหลักธรรมเนี้ยสำหรับคนรุ่นใหม่คิดว่าจะ ให้เขาเอาไปใช้ง่ายๆได้ยังไงบ้างครับพี่
คือธรรมะของพระเจ้าทุกข้อนะเอาไปใช้เถอะนะมันมีผลดีกับเราหมดแหละนะแล้วก็เรื่องของความอดทนเรื่องของความงามเรื่องของอะไรเงี้ยผู้ใช้ผู้ทำผู้รู้ก็รู้เฉพาะตนได้ผลก็ได้ผลเฉพาะตนเนาะ
อืม อืม ครับ อืมๆ
มันทำให้เราไปในทางที่ดีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ อยากจะเชิญชวนเนาะอยากจะแนะนำว่า
ครับ
ความอดทนเนี่ยนะมันขมขื่นนะแต่ผลของมันเนี่ยหวานชื่นเสมอ
อืม อ
นะก็อันนี้ถูกฝึกมาถูกสอนมาในโรงเรียนตำรวจนะมันจะมีมอตโต้ของตำรวจเนาะ
ื ม <chuckles> ครับ อืมๆ
อะไรนะเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชนอดทนต่อความเจ็บใจ
อ
แม้แล้วราชืการเนี่ยก็
ม
มีต้องใช้สิ่งนี้และใช้เยอะมากอดทนต่อความเจ็บใจใช่ทอทหารเนี่ยจริงๆต้องกล้าหาญนะทำไมทอทหารต้องอดทนมันก็แปลกดีเนาะใช่ป่ะเพราะนั้นแล้วการฝึกความอดทนหรือการมีความอดทนเนี่ยทำให้เราเนี่ยนะมันเขาเรียกว่าโดดเด
ครับ ต่อความเจ็บใจ อา เออ อาใช่ ครับ อืม่
น กว่าคนอื่น
อืม
ทั้งในทางโลกและทางธรรมและสิ่งนี้เป็นอุปกรณ์ ไม่ว่าเราจะต้องการความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ความอดทนเป็นพื้นฐาน
ครับ
แน่ๆไปอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเล่มไหนดูเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตยังไง
อืม ครับ
ไม่มีใครไม่อดทน
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้ว อดทนตั้งแต่วันนี้ผลของมันดีแน่ๆครับ
ครับเริ่มง่ายๆก็ลองอด กินข้าวก่อนลอง
<laughs> อดกินข้าวอาจจะเสียสุขภาพ
<laughs> เริ่มง่ายๆ
เอาเป็นว่า
มีอะไรที่ง่ายกว่านั้นไหม
ก็เราต้องเจอคำพูดของคนอยู่ละ
อ๋ออา
เราก็ลองอดทนกับมันดูแล้วแค่นั้นไม่พอลองสงบงามกับมันดู
ลองอดทน อา
เนาะ
จริงๆอดทนผมว่าไม่ยากแต่ผมว่าเราอะต้องมาลองฝึก
ใช่
เสงี่ยมงามเนาะ
แล้วก็วิธีง่ายๆเนาะเวลาเจออะไรมากระทบปุ๊บ
อืม
หายใจเข้าหายใจออกนะ
ครับ
จับจิตจับสติที่ลมหายใจ
อืม
หลายๆอย่างมันจะคลี่คลายได้เอง ครับ
อืม โอเคครับ
ครับ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาสไตล์เด็กพุทธที่นำเรื่องราวทางพระพุทธศาสนามาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ กดติดตามกันไว้เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เนื้อหาดีๆแบบนี้ ด้วยการสนับสนุนค่ากาแฟทีมงานในช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ